มาแล้ว มาแล้ว เมนูกับข้าวแลงพี่น้อง อันนี้คือต้มปลาหยังเกาะ ปลาตะเพียนนะ หรือ <laughs> ตัวนี้นะครับ ลาบ ลาบ แล่เนื้อออกมาเรียบร้อย คั้นส้มบักนาวเรียบร้อย นี่ น้ำเดือดๆ ตักใส่ รวนๆ ให้มันสุกพี่น้อง หลังจากที่เนื้อปลาเฮาสุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาใส่พริกลงไปพี่น้อง มีน้อยกินน้อยครับ ผงนัว โอ้ ใส่หลายแซ่บหลาย สุดยอด ขาดบ่ได้ก็คือข้าวคั่ว ข้าวคั่วจักหน่อย พอ หอมๆ คั้นบักนาวเรียบร้อย บ่ต้องใส่นะครับ นี่ หอมเปรย์ แล้วก็หอมแดง ใส่ลงไป ยั่วๆ ให้เข้ากันครับ แซ่บ ชิมชิม ขาดน้ำปลา ลืมน้ำปลา พอ เค็ม นี่แหละ โอเคแล้ว พอ แซ่บแล้วพี่น้อง มาเด้อครับ น้ำซุปกะในหม้อนั่นละ ที่ตักเอามาลวนละ นี่ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ นัวแล้ว เยี่ยม แจ๋ว สุดยอด พามพามพาม น้ำซุปเราก็เรียบร้อย นี่นะครับพี่น้อง เอ้ย ผมสิเอาเนื้อติดไอ้กระดูกไว้นะครับ นี่หัวอยู่นี่ น้ำซุปเข้ามาแล้ว ลาบปลาเฮาก็เสร็จแล้ว นี่ครับ ใส่คุณตูลงไป เอาทั้งก้าน ทั้งใบมันลงไปเลยพี่น้อง นี่ แบบนี้ไปเลยครับ หอม โอ้ สุดยอด ยอด มีสมัยใส่สมันครับ บ่ได้มีหอมเปรย์ก็ใส่ หอมเปรย์เหลือบ่ล่ะ โอ้ หอมเปรย์ก็เหลือพี่น้อง บอกได้เลยนะว่า สุดยอด ใส่หอมเปรย์ลงไปนำ นี่ หอมๆ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อย กับข้าวแลงง่ายๆ พี่น้อง สไตล์อีสานบ้านของเฮาเนาะ แบบนี้ก็แซ่บแล้ว ลาบ ต้ม ซดน้ำ แซ่บๆ เข้ากันดีปะเนี่ย